ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น คลิปนี้มีผู้สนับสนุนนะครับอยู่ที่ First Comment สามารถเลื่อนลงไปกดลิงก์แล้วก็ทักทายเข้าไปพูดคุยกันก่อนได้เชื่อว่ามีสิ่งที่คุณสนใจอยู่เพียบ ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ตาถึงของลีสเตรียมคว้าวิลสันเสริมแกร่ง ยุงทองลีสยูไนเต็ดคิดการใหญ่นะครับเตรียมยื่นข้อเสนอขอคว้าปีกของลิเวอร์พูลมาเสริมความดุดันในแนวรุกนะครับโดยเป็นรายงานข่าวจากเดอะซันสื่อของอังกฤษประโคมข่าวว่ายุงทองลีสยูไนเต็ดทีมน้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อยสิบสาม ล้านบาทในการขอซื้อตัวแฮร์รี่วิลสันปีกทีมชาติเวลส์ของหงแดงลิเวอร์พูลมาสู่ถิ่นเอลแลนโรดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยวิลสันในวัย ยี่สิบสาม ปีถือว่าทำผลงานได้ดีระหว่างถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวให้กับบอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานแต่ว่าไม่สามารถช่วยให้บอร์นมัธรอดพ้นจากการตกชั้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปได้อย่างไรก็ตามเมื่อเขากลับมาที่ลิเวอร์พูลคงเป็นเรื่องยากนะครับที่จะสอดแทรกตำแหน่งตัวจริงภายใต้การคุมทัพของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปและการย้ายทีมน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขาแหละครับทางนี้ลิเวอร์พูลคาดหวังว่าจะได้ค่าตัวจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทจากการปล่อยตัววิลสันอย่างไรก็ตามลีดส์ยูไนเต็ดมองว่าจากวิกฤตโควิด สิบเก้า อาจทำให้ตัวนักเตะไม่ได้มีค่าตัวสูงมากขนาดนั้นและเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถคว้าตัววิลสันมาสู่อ้อมกอดได้เพียง สิบห้า ล้านปอนด์แหละครับ ลิเวอร์พูลเจอสองทีมดังรุมแย่งแข้งเป้าหมายเจอเก้นคล็อป งานนี้หงแดงลิเวอร์พูลถึงกับเซ็งนะครับเมื่อเจอสองทีมดังรุมแย่งตัวแข้งเป้าหมายของเจอเก้นคล็อปโดยมีขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็เฟเนบาเช่ทีมดังในลีกตุรกีเปิดศึกกับลิเวอร์พูลในการแย่งชิงตัวอิสซามันดี้นะครับกองหลังทีมชาติแอลจีเรียของเรอัลเบติสมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับมันดี้ในวัย ยี่สิบแปด ปีถือเป็นอีกแข้งเป้าหมายการเสริมทัพของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของหงแดงลิเวอร์พูลครับที่กำลังต้องการเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาแทนที่เดยัน รอฟเฟรนกองหลังทีมชาติโครเอเชียที่ย้ายไปค้าแข้งในลีกรัสเซียกับทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กและก็เคยยื่นข้อเสนอจำนวน เก้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาทเพื่อทาบทามเมนดี้แล้วด้วยแต่ว่าถูกเรอัลเบติสปฏิเสธไปเพราะว่าพวกเขาต้องการค่าตัว สิบจุดแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทเท่านั้นแหละครับทางนี้รายงานข่าวล่าสุดระบุว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็เฟเนบาเช่คือสองทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจแย่งตัวมันดี้นะครับซึ่งในส่วนของเฟเนบาเช่ได้มีการติดต่อกับเอเจนต์ของนักเตะแล้วโดยเมนดี้ถือเป็นนักเตะที่ฟอร์มคงเส้นคงวานะครับฤดูกาลล่าสุดลงเล่นให้กับเรอัลเบติสไปถึง ยี่สิบเก้า นัดในศึกลาลิก้าสเปนแหละครับ จับตาสื่อปูดซินบาตกลงซบลาซิโอเรียบร้อย ดาบิดซินบามิดฟิลด์ตัวเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่อเต็มทีจะย้ายไปร่วมก๊วนลาซิโอเพราะว่าล่าสุดมีข่าวตกลงกับอินทรีฟ้าขาวได้เรียบร้อยนะครับคาดว่าน่าจะมีการยืนยันในเร็ววันนี้แหละครับดาบิดซินบากองกลางประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตอบตกลงย้ายไปร่วมก๊วนลาซิโอทีมดังในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้เรียบร้อยนะครับตามการรายงานจากคอริเอเร่เดลโลสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของอิตาลีโดยซิมบาที่กำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากจบฤดูกาลนี้มีข่าวเกี่ยวโยงกับลาซิโอมานานแล้วนะครับและก็ล่าสุดคอริเอเร่เดลโลสปอร์ตก็ระบุว่าดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีได้ตอบตกลงข้อเสนอจากอินทรีฟ้าขาวเรียบร้อยนะครับโดยถึงแม้ยังเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องตกลงกันแต่เชื่อว่าซินบาน่าจะยืนยันการย้ายไปร่วมทัพลาซิโอภายในเร็ววันนี้แหละครับทั้งนี้ปัจจุบันซินบากำลังอยู่ในช่วงภารกิจช่วยทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหลังจากเกมล่าสุดมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมชนะเรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อหนึ่งที่เอติฮัดสเตเดียมแหละครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ